ตื่นเต้นนะครับวันนี้วันนี้จะมีของมาส่งนะครับ มาปิดประตูรถด้วยเลย
ไปดิ หาเลย ไหน
เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ไหนดู ดูหน่อย
มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่ะถือสิลูก เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็นตรงนี้
เดี๋ยวขอเซ็นได้ไหมครับ อ๋อเซ็นได้ใช่ไหม
เรามาเปิดดูข้างในนะครับอันนี้กล่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ส่งมานะครับ เปิดออกมานะครับข้างในนะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็นฟองน้ำนะครับกันกระแทก แล้วก็จะมีนะครับ แสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นโล่หนึ่งแสนซับนะครับเป็นโล่หนึ่งแสนซับ สำหรับช่องที่ มี คนติดตามหนึ่งแสนซับขึ้นไปนะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับ รางวัลนะครับ Silver Award จริงๆช่องของผมก็มีผู้ติดตามมาตั้งแต่ มีนาเมษาปีที่แล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ส่งเรื่องขอนะครับ ถ้าใครที่ทำช่องอยู่นะครับ อยากได้ไวก็ให้ทำเรื่องขอได้นะครับเมื่อครบหนึ่งแสนซับแล้วนะครับ หรือถ้าไม่ทำเรื่องขอขั้นตอนแรกนะครับสำคัญเลยก็ต้องเข้าไปขอเครื่องหมายยืนยันช่องก่อนนะครับ เมื่อ ช่องได้รับการยืนยันแล้วนะครับก็ รอรับรางวัลได้เลยนะครับอย่างผมไม่ได้ส่งเรื่องขอนะครับแต่ผมแค่เข้าไปทำเรื่อง ขอเครื่องหมายยืนยันช่องไว้นะครับ ทาง YouTube ก็ จะตรวจสอบก็คงจะช้านิดนึงนะครับถ้าเราไม่ได้ทำเรื่องขอเพราะว่า คนก็จะเยอะนะครับคนที่ทำช่อง YouTube ก็จะเยอะ ก็อาจจะช้านิดนึงแต่ถ้าทำเรื่องขอก็จะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะได้รับอีเมลแจ้งนะครับว่า คุณมีสิทธิ์ได้รับรางวัลหรือไม่นะครับ เมื่อได้รับอีเมลแล้วก็เขาจะส่งรหัสนะครับรหัสพร้อมมาให้เลยนะครับรหัสเข้าไปกรอกแลกรางวัลนะครับ เรามาดูข้างในนะครับ นี่นะครับโล่นะครับ เป็น โล่เงินนะครับ จาก YouTube ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อช่องของเรานะครับเป็นชื่อช่อง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ กดติดตามนะครับกดติดตามช่อง เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับ จนมีผู้ติดตามตอนนี้ก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคนนะครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกระจกนะครับใสมากนะครับส่อง หน้าได้เลยนะครับเป็นกระจก ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ กดติดตามช่อง เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับก็ต้องขอขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ขอมอบรางวัลนี้นะครับให้กับท่านผู้ชมเช่นกันนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่มีท่านผู้ชมกดติดตามก็จะไม่มีรางวัลนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ โล่รางวัลนะครับก็เอามาให้ชมกันนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับโชคดีสมหวังทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตัวเลขก็จะ ก็จะสรุปให้เหมือนเดิมนะครับก็ หวังว่านะครับคงติดตามกันไปนานๆนะครับผม ตัวผมเองก็จะพยายามนะครับคิดสูตรมา เพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้ ในแต่ละงวดต่อไปนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ